ก็มีอย่างมึงมาปากกันมันเป็นเรียกเป็นการกูแถมอีผีโบมุฮัมมัดเดียดอีมึงจะเฮ้ยกูว่าอย่างไร
ก็บอกว่าไฟไหม้หลงเข้านี่อี
อีมอยมันว่าฟังอีสีมั่มกำมันว่าปุสีโอดบ้านลายนั่นนะมันว่าไฟไหม้หลองเข้าบ้านมึงนะอีอุ้ยไอ้ยังก็กูก็เป็นดีลืมไปเหียไอ้ยังก็ว่าไหมล่ะอุ้ยเอามึงเอาว่าเอาดีๆไอ้ยังไฟไหม้ไอ้ยัง
กะกูว่าไฟไหม้หลงเข้าอีง่าว
ปันตายเอ้ย โอ้ยกูลืมไปเหียอีมาได้กินอ้อพญานะมึงว่าทำไมล่ะกูพญาปึ๊กแต่เจ้ากูเหี่ยวแล้วยังจะมาพูดเนี่ยเป็นดีเวทนาอีไปเหี่ยวกันไปอีส่งกูเหี่ยวกัน
ขวัญจุงจุงนะมึงจังป่องเด้อ
บ่น้อยกิ๊บปลากูมาเข้าเลิกเข้าเลิกอย่างนี้บัลลังปลากูมาฆ่าอย่างกะกูมันยิงมีผัวแต่นะคะบ่น้อยกิ๊บขี้หวีผมกะโอ้ไปจะเปิงบะปล่อยมันซ่องโหซ่าฮ่าฮัน
บ่เฮลี่มีคนมาก็ลุ่มสิ้นไว้
อุ้ยสินนี่ก็ซาบอีสิบอีสาว อีสองตัวเนี่ยมันลักเล่นกันนะกูถึงว่าแล้ว
มาหันอำนาจต้วงตาก็มาฝันหาเสน่ห์ลอยยอม
กูให้หัก
เนี่ยมันมีอย่างคือตัวพ่อ
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นดังจะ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 โอ้เข้าใครลูกเสียก็อีบ่น้อยคิดจักกะเลิกเกียงปอกคิงกะมึงเอาเมงจะนี่มึงกูกะพังให้อีพอตุ๊ตัวน้อยกะโม
บม
ไอ้กูตึงว่าไอ้กูตึงว่าละฮึปะโยงกูไปตายบ้านเถอะ
ช่างสวยงามเสียจริงๆ
สวยปอกบะสวยดอกนะกะบะ
บอลร้อนบบอกอย่างคิงกะ
บอกไงบอกอย่างละก็มันว่าไฟไหม้ร้องเข้าอีกเข้าก็เอาไปสีปุ่น
บ่เฮลี่ตายแน่
ตายปอง
เฮลี่จ้องสลาล่า
มะพันไทยนี่มีเรื่องจะเล่ากีฬาสีอันแรกมีเฮาจะได้แข่งยับจักกะเลิกเกียงเนอะ
เอา ขัวดีขัวงามหือกูยับตะกี้ผมได้ใครหัวตัวเนอปนว่าเล่นมาได้
มันจะไม่ปากแบบเขาบอกหลอกแลนมาร้อนมาพายยังไม่มีอย่างมาบอกกู
หน้าไม่ใช่พ่อหรอ
อ๋อมันไปไกลๆตีนกูเลย
จ้องประสาทได้เลยบะ
พิษหัวก็ผัวก็เฮรี่มึงจะไปมายุ่งกูแล้วมาเด้
อ๋อตัวมันโยกบนแหงหอ
คนลึกไม่โดนลูกกุยก็ต้องโดนส้นตีน
งั้นก็ส้นตีนกีบเกิบกาปูไปกันละกันนี่น่ะ
<laughs> บาบาไฟเป็นตุน
นี่แน่เล่นสิกองกอกันหน่อย
บาบอดี้ยั่ง ยั่งบาตายห่าละบาบอดี้อันนี้ละออนบ้านห้วยปลาลิมมาใจ
จะปาลิมปาหลอกไอ้ยังก็เชิดบุญขลำไปเลยหนึ่ง
เว้ยกูอย่าว่าเอ็ดเวทนาอีก
โอ้กูเมาหัวมดในเนี้ยในใต้ในบ้านตกในบ้านออกอีกใครจะไปฟ้องปอไปฟ้องปอมึงเลยตบเคียวลมบักห้าเนี่ย